สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมวันนี้ ผมได้รับเหมามาสอนลายมือนะครับ แล้วก็บอกว่าจะเรียนไพ่ยิปซีกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมด้วยนะครับ แถวนี้นะครับนนทบุรี แถวไซม้านะครับ หรือว่า ท่าอิฐนะครับ ประมาณนี้นะ ก็หมู่บ้านผมมาถึงหมู่บ้านแล้วครับมณียามาสเตอร์พีซนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ก็จะเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านนี้นะครับ เดี๋ยวขอปิดแมสก่อน เพราะจะต้องแลกบัตรท่าทางจะต้องแลกบัตรนะครับ ก็มาบ้านเลขที่ 112/244 บ้านหลังสุดท้ายขวามือนะครับ เดี๋ยวเราคงจะนะครับเลี้ยวเข้าไปนะครับ แล้วก็แลกบัตร บัตรประชาชนเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ บัตรประชาชน เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ นายมงคล รอดเที่ยงธรรมนะฮะ2516นะฮะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเข้าไป นะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางเข้าไปแล้วนะครับ เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ บ้าน นะครับบ้านเลขที่ 112/244 นะครับ นี่ครับ
ไปบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ 112/244 ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ไปทางไงเอ่ย
ตรงไป1 กิโลเมตรป้อมหมายเลข8อยู่ขวามือนะคะเข้าไปป้อมหมายเลข8นะคะ
จ้ะ ขอบคุณจ้ะ ป้อมหมายเลข8ขวามือนะครับ นะครับ วันนี้ผมได้รับเหมามาสอนเลยนะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมติดต่อกันมา เกือบปีนะครับ ต้องบอกว่า ก็คนที่เรียนเนี่ยเอาไปเพื่ออยากจะได้ความรู้นะครับของลายมือ แล้วก็เอาไปดูคนไปดูว่ายังไงเขาเปิดบริษัทนะครับเพราะเปิดบริษัทเขาก็อยากจะรู้ดูคนออก นะครับ ดูคนออกนี่ป้อมที่1ใช่ไหม นะครับเดี๋ยวเราไปป้อมที่8เขาอยากจะดูอยากจะได้วิชาความรู้เขาติดต่อเขารู้จักอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมจาก Facebook หรือว่า YouTube เนี่ยมานานแล้วนะครับ ก็เรียกว่าน่าจะ มีโอกาสเรียนแต่พอดีปีที่แล้วโควิดมานะครับเขาก็จะ ให้อาจารย์มาสอนที่บ้านด้วย ก็เลยต้องระงับไปก่อน แต่ให้ราคาแบบสูงมากนะครับ จ้างอาจารย์มาสอนสูงมาก เพราะว่าเขาคนรวยครับนะ ให้มา2ครั้งเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆใจถึงคราวที่แล้ว แล้วก็ให้ใหม่ โอ้โหยอมรับเลยนะครับ อาจารย์เลยต้องรีบมา อาจารย์ไม่ได้เป็นคนเห็นแก่เงินนะครับ <laughs> เห็นแต่ความสุขนะครับ เห็นแต่วิชา <laughs> ถ้าเขาขอคืนก็ไม่ให้อะครับ <laughs> ชีวิตนะครับ สีสันเดี๋ยวผมขอหลบหน่อย ผมขับเรื่อยๆ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเข้ามาหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ เราก็ต้องนะครับใช้ชีวิตคุ้มหน่อย เพราะว่าฮวงจุ้ยตรงนี้เราศึกษาเราเรียนรู้เราดูนะฮวงจุ้ยก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ดินน้ำลมไฟต้นไม้นะครับ แสงแดดพระอาทิตย์ความน่าอยู่ อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ยังไงแล้วเข้านอนไวกลับบ้านไวร่างกายแข็งแรงเนี่ยครับ สะอาดสว่างสดใส ปลอดภัยไร้ศัตรูไร้งูอสรพิษสิ่งต่าง สิงสาราสัตว์ที่สามารถจะทำอันตรายกับเราหรือบุตรหลานเราได้นะครับฮวงจุ้ยดีๆก็จริงๆก็คือจัดวางให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เรามีอยู่ฐานะที่เราอยู่นั่นเอง คนก็จะชอบไปตีอะไรต่างๆ ใหญ่โตจนทำให้มันเกิดอะไรวุ่นวายมากๆนะครับ จริงๆฮวงจุ้ยสถานที่เรามีโอกาสที่จะอยู่ธรรมชาติสิ่งต่างความสุขสิ่งต่างๆ ที่สำคัญก็คือความประพฤติของเราความสะอาดนะ เรามีโอกาสเราก็เก็บเกี่ยวความรู้นะครับ เดี๋ยวผมไปป้อมที่8นะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ป้อมที่ไหนแล้ว7นะครับ ป้อมหน้าแล้วป้อมหน้าแล้ว อายาป้อมที่8บ้านหลังสุดท้ายขวามือที่เขาเขียนไว้ป้อมที่8ตอนนี้7แล้วนะ7แล้วนะครับ7แล้วที่8มีไหมป้อมที่8โอเคป้อมที่8มีคนเข้ามาเยอะจริงป้อมที่8เพราะมันเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งเนาะเราต้องกันพื้นที่ไว้ให้เขาผ่านด้วยป้อมที่8มีคนมาเยอะด้วยป้อมที่8 Perfect Place Masterpiece นะครับ 112/244 บ้านเลขที่ 112/244
อ๋อครับผมเส้นเมนนะครับพี่ตีครับ
จ้ะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เราก็จะไปกันนะครับ หลายชั้นหลายคราวนะครับ เส้นเมนหลัก เส้นเมน หลังสุดท้ายเส้นเมนหลัก โอ้มีแยกเล็กๆอีกนะเนี่ย เส้นเมนหลัก ไหนดูซิ บ้านหลังซ้ายชิดขวามือเส้นเมนหลัก ใช่ตรงนี้ไหม เส้นเมนหลัก ใช่หรือเปล่า มาป้อมที่8เข้ามาแล้วครับ เส้นเมนหลัก กำลังมาตามทาง244บ้านหลังสุดท้าย เข้ามา ก็หมู่บ้านใหญ่สะอาดนะครับต้นไม้ความร่มรื่นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็ดูทิศทางหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันอะไร นะครับหลังสุดท้ายนู่นเลยนะครับ หน้าบ้านควรจะหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าทิศตะวันออกนะครับการเลือกมีโอกาสมีบ้านร่ำรวยอย่างนี้แล้วนะครับเลือกให้ดีที่สุดเลยครับหน้าบ้านที่ทางทิศตะวันออกเนี่ยมันเป็นแดดเช้าแดดเช้าจะไม่แรง แดดเช้านี่สบายๆเลยนะครับแดดที่แรงรุนแรงเนี่ยมันจะหลังเที่ยงไป เที่ยงไปความร้อนไปจะระอุเลยนะครับเพราะฉะนั้น เรามีความร่มเย็นบ้านเรามีความร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยเราได้เปรียบกว่าใครๆเลยนะครับ เราได้เปรียบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในซอย 11หลังสุดท้ายใช่ไหมขวามือก็นู่นเลยครับ244เดี๋ยวเราเข้าไป นะครับเรามีโอกาสเราเลือกเลยนะครับบ้านอะตะวันออกนะครับกับตะวันออกเฉียงเหนือเป็นแดดที่แบบ ตอนเย็นไปแล้วร่มเย็นเป็นสุขนะครับหลังเที่ยงไปนี่สบายๆเลย244นะครับหลังนี้ครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ โอ้โห มีลัมโบกินี่ด้วยโอ้โหแม่เจ้า แม่เจ้า โอ้โห นะครับ ดูสิครับแม่เจ้า เรียนนะครับ เรียน สักลายมือเอ้ยเรียนลายมือเขาจะมาดูคนนะครับเขาจะมาดูคน เขาจะมาดูสิ่งต่างอ่ะเดี๋ยวอาจารย์มงคล ลัมโบกินีโอ้โหแม่เจ้าเอ้ยนี่เลยครับ บ้านนี้ นะครับ ถึงว่าเลยครับ ให้ค่าครูอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนี่แบบค่ามาสอนเนี่ยนะครับ แบบเต็มที่เลยเดี๋ยวผมขอกลับรถแล้วกัน กลับรถแล้วมาจอดง่ายๆนะครับ จอดหน้าบ้านเขานะครับ โอ้โห แม่เจ้าเอ้ยมาเรียนไพ่ยิปซี เรียนสักลายมือเรียนลายมือไม่เขาเรียนลายมือเอาไปดูคนนะเขาเปิดบริษัทนะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแม่เจ้าเอ๋ย โอ้โหแม่เจ้าเอ๋ย นะครับ มาเรียน สักลายมือ เรียนลายมือ ฮะ นะครับประตูเปิดแล้วครับโอ้โห เดี๋ยวค่อยเข้าครับ ค่อยเข้าจอดไว้ตรงนี้แหละครับ อาจจะเว้ย